ไอ้จระเข้
ปกติฉันก็ตัวดำนะไอ้เหี้ยดีดำปีเลย
มึงเตรียมตัวให้พร้อม
ไม่อยากค่ะ
วันนี้กูจะไปแต่งงานกับแม่บุษบา จัดการ
ไปแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โห
จรกาเป็นคนที่หลับได้ทุกระยะทาง ย้อนกล่าวถึงณกลางป่าองค์ราชบุตรอิเหนา
เราเดินทางมาตั้งไกลแล้วยังไม่ถึงสักทีเลย
เอาไว้ค่ะพวกนี้เนาเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ก็กระหม่อมได้ข่าวมาว่าบุษบากำลังจะแต่งงานกับจรกาเนื่องด้วยองค์อีเหนาตอบสารยกเลิกงานมั่น
จริงเหรอ
จริงพี่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าสุพระราชสารตาเล่มนั้นข้าไม่ใช่คนเขียน
พี่ค่ะ
พวกท่านก็รู้ว่าข้าไม่ได้เป็นคนทำเอาเถอะวันนี้พวกมึงไปกับกูกูจะไปดูให้เห็นกับตาวันนี้บุษบา จะแต่งงานกับใครไม่ได้ทั้งนั้น
ใช่ต้องแต่งงานกับน้องนุ๊กคนเดียว
อะไรอ่ะ
ใครกันแน่ที่ปลอมสุพระราชสารต้องไปไขความจริงณผืนแผ่นดินดาหา งานอภิเษกสมรสกำลังจะเกิดขึ้น
ยังไม่เลิกงอนกันอีกเหรอพ่อลูกเนี่ยฮะ
ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง
งอนอ้วนตุบเชียว แม่หยอกเล่นลูก
ขอบคุณครับ
ถ้าจะหยอกลูกเกรงใจพี่ด้วยก็ได้
โอ้โหพี่ถึงขั้นแกะหลังโทรศัพท์ให้ตังค์เลยเหรอ พี่ไม่ต้องให้ผมหรอกผมให้พี่ดีกว่า โอ้พระคุณเอ้ยใจบุญด้วยสางเมาอย่ามาเอาคืนนะไม่เอา
น้องเป็นอะไรเบคะ
อย่าไปว่าเขาลูกนั้นเขาพวกเดียวกับพ่อ
อ๋อ
บุษบา
ให้ใครก็ไม่ให้ ไอ้คนตาตีๆมีดีๆเยอะแยะก็ไม่ยอมยกให้ แล้ววันนี้คนมาแต่งงานตัวดำหม้อต้อบิดาไปให้เขาทำไมเนี่ย
ก็พ่อได้ลั่นวาจาไว้แล้วว่าใครเหยียบดาหาก่อนเขาจะให้แต่งงานไงลูก
บัดนี้จรกา และจระเข้ได้เดินทางมาถึงผืนแผ่นดินที่ตัวเองมุ่งหวังที่จะแต่งงานครับท่านผู้ชม
แต่ว่า ทำไม ถึงว่าแหละ น้องงอนขนาดนี้จริงๆ ตัวหม่อมฉันบุษบาเองก็ ไม่ค่อยอยากจะ
ทำไมล่ะลูก
ยังไม่แต่งก็ได้นะ
ขอเดชะเสด็จพ่อพระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้โห
บัดเวลานี้ลูกเขยจรคามาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะท่านพ่อ
งามไหมลูก
รูปร่างหน้าตากำยำล่ำสัน
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
ผิวพรรณวรรณะสวยสดงดงาม
ถูกต้องหล่ออยู่แล้ว
สมแล้วกับคุณลักษณะที่จะเป็นราชบุตรเขย
โอเค โอเค
ลูกข้า
จริงไหน
เปรียบเสมือนได้แต่งงานกับพวกนิโกรผิวดำยังไงก็ไม่รู้
จริงเหรอ นี่ใครมานั่งเขย่า
นี่จะเป็นอะไรเนี่ยศรียาตรา
มานั่งเขย่าทำไมพี่เจ้าค่ะ
ไม่อยากมองหน้ามัน
นี่ใคร
ราชบุตรของเรา
อ๋อนี่พระพี่เมียเหรอ ทำไมบังคมด้วยพระพุทธเจ้าค่ะแล้วไหนล่ะบุษบา
เจ้ายังไม่เคยเห็นหน้าเลยเหรอ
ไม่เคยเห็นแต่พระชมยลักษณ์
บุษบานั่งอยู่ณผัดเบื้องขวาของเรายังไงเล่า
ตายจริง
หลับไปแล้วลูก
โอ๊ย เสด็จแม่
หล่อไหม หล่อไหมล่ะ
ไม่ไหวหรอกเพคะ ยังไงหม่อมฉันบุษบาก็ไม่ไหวจริงๆ
ต้องไหวอยู่แล้ว
แอะ
ได้
มันแปลกดีนะลูก
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ใช่
เมื่อพ่อได้ลั่นวาจาไว้แล้วจะรอกันอยู่ทำไมศรียาตรา
ถูกต้องงั้นแต่งงานกันเลย
แอะ ไป
เขาเฉดทั้งหมาเลยนะ
ตอบแล้ว
เจ้าก็คิดเสียว่าเจ้ามีแฟนเป็นพวกไนจีเรียสิลูก
ถูกต้อง
เสด็จพ่อ
ทำไมอ่ะ
เม็กซิโกไงเม็กซิโกไงไม่บุตร
แอะ แอะ
บุษบา
ห้ามไม่ฟังเลยนะ
เสียตา
ลอยหน้าลอยตาซะด้วย
ไปทำกับเขาแบบนั้นได้ยังไง
พระพี่นาง ชอบเหรอแบบเนี้ย
พี่ไม่ได้ชอบแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหัวก็ดูไม่ได้อยู่แล้ว
หน้ามันแค่พระเจ้าจะไม่อยากมองเลย เดี๋ยวขอเวลาสักครู่พระเจ้าค่ะ ขอดูหน้าชัดๆหน่อยเถอะ ไอ้จรกา
อะไร
มึงหันหน้าให้กูดูดิ
นี่ไง
แม่งเอ้ยทำใจลำบากชิบหาย
อะไรเนี่ย นี่ไงนี่ไง
อุ้ยเฮีย
ลูกถุงเท้าดับหมดแล้
อีถุงเท้าใหม่ด้วยแหม
เช็ดออกเลยลูกเช็ดออก
เดี๋ยวไม่หญิง
ฮะ
นี่ไม่ห่วงหน้าเลยห่วง
โอ้ยห่วงถุงเท้าลูกชายฉัน
นี่ไม่ห่วงหน้าเลยห่วงเท้าลูกเหรอ
ใช่ฝ่าพระบาทสูงกว่าหน้าเธออีก
นี่เจ้าทำพระบาทลูกข้าดำเนี่ย
70 บาทด้วย
แก้ไขให้เลย
โอ้ย
แก้ไข
นี่70 บาท
มึงเช็ดให้กูเลย
กูซื้อครีมมา1,000 กว่าเนี่ย
เช็ดให้กูเดี๋ยวนี้เลย
เช็ดออกเลย เอาไปแปะไว้ที่เดิม
โอ้
หมดแล้ว
ให้หมดไปเลย
โอ้โห
แล้วกูเล่นลิเกไม่ได้ด้วยนะ
กูจะได้ล้างหน้าง่ายๆหน่อย
ก็ไม่ยักกันรู้
ไม่เปิดทิชชู่
ว่า มีครีมเช็ดหน้าอย่างนี้ด้วย
โอ้ไม่น่าเล่นกับหมาหมาเลียตีนเลย
นี่มีแขกนอกนางต่างภาษาที่จะมาชมบุญบารมีลูกเราบ้างหรือเปล่าสิยาตรา
ข้าพเจ้าก็ไม่รู้พระเจ้าค่ะเอาอย่างนี้ ไหนๆมันก็มาแล้ว ขาดพระทัยพระบิดาก็เป็นไปไม่ได้ ข้าพเจ้ามีมโหรีหลวงมาบรรเลงในงานพระเจ้าค่ะ
มีมโหรีหลวงด้วยเหรอ
พระเจ้าค่ะ
มาจากไหนกันล่ะ
มาจาก ชายแดนแผ่นดินพระเจ้าค่ะ
มาจากชายแดนอ้าวเดี๋ยวจะเสียเลิกผานาทีบอกพวกมันให้รีบมากันได้แล้ว
เจ้าไม่อยากให้พี่แต่งไม่ใช่เหรอ
คือมันต้องทำนะพระพี่นาง